สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะฮะ กษิภัท สุขอำนวยนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อหรั่งนะครับ จากช่อง Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่น Channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ลูกค้าสามารถติดตามได้นะครับ ก็คือทาง Facebook Fanpage นะครับ Chevrolet อัปเดตโปรโมชั่นนะครับ ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ กับวันนี้นะครับ ภารกิจวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมสาขารัตนาธิเบศร์ที่ทำงานเนี่ยครับ แล้วก็วันนี้ส่งมอบรถที่โชว์รูมนะครับ ไม่ได้เดินทางนะครับ กับการส่งมอบรถวันนี้ รุ่นที่ขายดีที่สุดของเชฟโรเลตนะฮะก็คือรุ่น X-Cab LT นะครับ X-Cab LT แต่งซิ่งนะครับ กับคันนี้ครับ รถสีขาวแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเลยดีกว่าว่าคันนี้ แต่งอะไรไปบ้างนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้นะครับ ลูกค้าผ่านดาวที่ 15% 15% ใช้เงินออกรถเพียง 30,000 บาท เท่านั้นครับ 30,000 บาทได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมพามาชมคันนี้เลยครับ เนี่ยครับ อันนี้คือรุ่น X-Cab LT นะครับ กับโปรโมชั่นดาว 15% ใช้เงินออกรถ 30,000 บาทเท่านั้น ของแถมตามที่เห็นเลยฮะ อันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อ TE 37นะครับ ใส่ยางไวเวนะฮะไวเวก็คือยาง 235 45 18 นะครับ อันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็ล้อหลังก็ไวเวเหมือนกันครับ ใส่ซีรีส์2 6 5 40 18 ขับได้ซิ่งได้ครับ ไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ โปรโมชั่น 30,000 ลูกค้าได้แผ่นปิดท้ายซิ่งด้วยนะครับ อันนี้ติดตั้งให้ฟรีนะครับ พร้อมโปรโมชั่นเนี่ยครับ แผ่นปิดท้ายซิ่ง ส่วนกันชนหลังอันเดิมส่งคืนลูกค้านะครับเนี่ยฮะนี่ แล้วก็ด้านในมีอะไรบ้าง นี่คือภายในนะครับของรถ รุ่นนี้ ก็มีที่วางแก้วเนี่ยครับ ที่วางแก้วอันนี้ใส่ให้ทุกคันเลยฮะที่วางแก้ว มีกล้องหน้ารถ พร้อม memory นะครับ memory เราใส่เป็นของ SanDisk นะครับคลาส10ให้นะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมรถ ส่วนค่าจดทะเบียนก็ฟรีให้ครับ 30,000 นี่คือ รวมทุกอย่างให้หมดแล้วครับค่าจดทะเบียน ซับดาวเงินดาวทุกอย่างเบ็ดเสร็จที่ 30,000 ก็คือ 15% นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้คือลูกค้ามาจากภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับ เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมเชฟโรเลตรัตนาธิเบศร์นะครับ เพื่อเดินทางมารับรถ X-Cab LT นะครับรุ่นที่ลูกค้าได้ทำเรื่องไว้นะครับ กับเงื่อนไขเคสนี้ลูกค้าดาวที่ 15% นะครับ 15% ใช้เงินออกรถเพียง 30,000 บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็ทำเรื่องกับเงื่อนไขนี้ได้นะครับ เดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศ ให้ลูกค้าตรวจรถก่อนนะครับว่ารถคันนี้สมบูรณ์พร้อมที่จะส่งมอบหรือเปล่านะครับ ผมพาชมบรรยากาศนะครับ เป็นไงครับ โอเคไหม เหมือนกับที่พี่ส่งไปปะ เหมือนเนาะ ไม่มีแบบ ตรงทุกอย่างตรงหมดเนาะ
ใช่ครับ
เงื่อนไข แล้วก็เดี๋ยว ตรวจรถเสร็จเดี๋ยวทำเอกสารก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวขอคุยหน่อย
โอเค
เพราะมีคน ที่เขาต้องการข้อมูล ต่อกันมาอีกว่าผมสามารถจัด 15% 30,000 จบจริงหรือเปล่า แต่เมื่อวานเพิ่งไปส่งที่ชลบุรีมาเหมือนกัน อันนั้นก็อีกเงื่อนไขหนึ่ง ใช่ครับ จะสวยสีขาวสีออกเยอะสีขาวออกเยอะมาก ที่จะไปส่งวันนี้อีกก็สีขาวเหมือนกัน
รู้เลย
ใช่ครับแต่ก็การดีไซน์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ใช่ครับ มาออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณตี 3ครับ
อ๋อ
จากโคราชตี 3
ก็ไม่ติดอ่ะเนาะ
ไม่ติดครับ
เพราะว่าถ้ามาสายติดแน่นอนเส้นนี้บอกได้ติดหนักด้วย แถวนี้ แต่วันนี้มีส่งเยอะครับ มีที่นี่จอดข้างในทั้งหมดเลย รุ่นนี้ทั้งนั้นเลย X-Cab LT ทั้งนั้นเลย โอเคครับ ตอนนี้ลูกค้าได้ทำพิธีหมดแล้วนะครับทั้งเซ็นเอกสารและก็การ ทำพิธีไหว้รถไหว้แม่ย่านางนะครับเดี๋ยวผมพามาพูดคุยกับเจ้าของรถคันนี้นะครับหนุ่มสาวคู่นี้เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวขอคุยหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางมาจากขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ครับทำงานอยู่ขอนแก่น
อยู่ที่ไหนครับอำเภอเมืองหรือที่ไหน
ใช่ค่ะอำเภอเมืองขอนแก่น
ออกตั้งแต่กี่โมงครับ
ออกพอดีมากลับบ้านที่โคราชออกจากโคราชประมาณตี 3
อ๋อตี 3มาถึง
ประมาณ
6 โมง
ใช่ครับมาถึงแต่เช้า
อ๋อ
นั่งรออยู่โชว์รูม
<laughs> โอเคแล้วเป็นไงครับแวบแรกที่เห็นรถคันนี้รถของเราเองอะสวยไหม
สวยครับ
สวยค่ะชอบ
ชอบเนาะ อันนี้ก็คือลูกค้าเป็นคนดีไซน์เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเลือกเอง
เลือกอุปกรณ์เองทุกอย่างหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านที่เท่าไหร่ครับ
15% ครับ
15% ใช้เงินออกรถ
30,000 บาท
30,000 บาทอยู่ขอนแก่นจัด 15% 30,000 ออกรถได้จริง
ได้จริง
อันนี้คือลูกค้ายืนยันนะครับ ว่าออกได้จริงนะครับต่างจังหวัดออกได้ไม่มีปัญหานะครับง่ายไหม
ก็ง่ายครับ
ส่งเอกสารมาอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็รอฟังผลไฟแนนซ์
แล้ว ประมาณกี่วันนะของเราไม่นานมั้ง
ประมาณ5 วัน
อ๋อ
เพราะว่าติดน่าจะติดเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ด้วย
ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจเนี่ยลูกค้ากลัวไหมกังวลไหมว่าแบบเนี้ย มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกหรือ
ก็ ค่อนข้างกังวลนิดหน่อยครับแต่ก็ยังเชื่อมั่นวันนี้ผมดูผลงานพี่มาหลาย EP แล้วก็
อ๋อคือเข้าไปดูใน YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดูทั้งสองอันเลยครับทั้ง YouTube Facebook ก็ดูหมดเลย
อ๋อแล้วก็เกิดความมั่นใจ
ใช่ครับก็ปรึกษาแฟนแฟนก็ เห็นความเห็นตรงกันก็เลย
อ๋อ
ติดต่อพี่มา
<laughs> ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก EP หนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเพราะลูกค้าเป็นคนยืนยันเองว่าทุกอย่าง จบตามเงื่อนไข นะครับรับรถจริง ทุกอย่างจริงหมด เห็น ผมก็ happy นะลูกค้าได้รถตามเงื่อนไข จ่ายเงินแต่งรถเลือกดีไซน์เองได้ เพราะ การแต่งรถจากโชว์รูมปกติไม่มีการแต่งอยู่แล้วแต่เชฟเราสามารถ ให้ลูกค้าดีไซน์เองได้ สวยเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วนี้กลับเลยไหมขอนแก่นหรือว่ากลับโคราชก่อน
กลับโคราชก่อน
กลับโคราชก่อนค่ะ
อ๋อแล้วก็ค่อยไปขอนแก่นครับผมโอเคครับขอเดินทางโดยปลอดภัยเนาะ
โอเค ครับผม
โอเคแล้วมีอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ
ได้
โอเคครับผมสวัสดีครับ โอเคครับอันนี้คือลูกค้าเดี๋ยวเขาเดินทางกลับ โคราชแล้วก็ไปต่อที่ขอนแก่นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเงื่อนไขแบบลูกค้า หนุ่มสาวเมื่อสักครู่นะครับก็แวะเข้ามาทักทายได้นะครับ รายละเอียดการติดต่อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของ คลิปนี้ครับจะอยู่ตรงสามเหลี่ยมด้านขวานะครับลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปได้นะครับก็จะมีลิงก์ที่สามารถลูกค้าคลิกแล้วก็ พิมพ์คำถามมาได้เลยฮะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับ ส่วนทาง Facebook ลูกค้าสามารถ กดลิงก์มาได้เลยครับเป็นข้อความแล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้เช่นกันนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ EP ต่อไปก็คอยติดตามชมนะครับว่าผมจะไปส่งมอบ รถที่ไหน ลูกค้าอาชีพอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากลับก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ